งานเข้าแล้วค่ะทุกคน สำหรับใครที่ไม่มีใบขับขี่ฟังทางนี้นะคะ กฎหมายใหม่ได้ออกมาแล้วค่ะ ในวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2568 เขากำหนดให้ใช้ใบขับขี่โดยระบุผู้ขับขี่นะคะ ซึ่งสามารถระบุได้สูงสุดถึง 5 คน จะระบุแค่ 1 2 3 4 ก็ได้นะคะ ก็มีคนสงสัยมาว่า ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนอื่นมาขับรถของเราโดยที่ไม่มีชื่อในนั้นนะคะ ที่เราได้ระบุไว้นะคะ จะได้รับความคุ้มครองจากบริษัทประกันหรือไม่ ได้รับความคุ้มครองนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องจ่ายในส่วนของค่าเสียหายส่วนแรก ซึ่งก่อนที่จะไปซ่อมในส่วนของรถเราและคู่กรณีนะคะ ค่าเสียหายส่วนแรกแยกออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือกรณีที่เราจะซ่อมทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะคะ ก็คือเราจะต้องชำระค่าเสียหายส่วนแรกที่ 2,000 บาท และส่วนที่ 2 นะคะ ก็คือในกรณีที่เราซ่อมในส่วนของทรัพย์สินของเราเองนะคะ ตัวนี้ก็คือต้องชำระที่ 6,000 บาท แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าผู้ขับขี่คนนั้นมีชื่อในใบนั้นนะคะ เราก็จะไม่ต้องเสียในส่วนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าให้คนที่ไม่มีชื่อที่ระบุผู้ขับขี่ในกรมธรรม์ของเรานะคะ ได้มาขับ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุนี้ก็จะงานเข้าแบบนี้เลยค่ะ ด้วยความห่วงใยจากเมมิแทประกันภัยนะคะ สนใจทำประกันรถยนต์ ต่อภาษี พรบ สามารถทักมาหาเมย์ได้เลยนะคะ เมย์ยินดีให้บริการค่ะ